ต้องบอกว่าล่าสุดสิ้นสุดการรอคอยเมื่อตัวแม่สุดสตรอง ปิ่น เก็จมณี ประกาศข่าวดีของบ้าน เป็นหน้าเป็นตาวงตระกูลมาก หลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับเจเจตรินวัฒนศิลป์นักร้องแรปยุคแรกของประเทศไทยที่ไม่มีใครรู้จัก และเป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้านเจเจตรินแต่งงาน ปิ่น เก็จมณีและมีลูกชาย3คนได้แก่เจ้านายเจ้าขุนและเจ้าสมุทรอีกทั้งทางด้านเจเจตรินมีลูกสาวนอกสมรสคนหนึ่งที่เกิดกับจีน่าจิดาภาณลำเลียง อดีตรองนางสาวไทยอย่างเจด้าต้องบอกว่าล่าสุดสิ้นสุดการรอคอยเมื่อตัวแม่สุดสตรอง ปิ่น เก็จมณี ประกาศข่าวดีลูกชาย เป็นหน้าเป็นตาวงตระกูลมากโดยงานนี้ ปิ่น เก็จมณี นั้นก็ได้โพสต์ภาพลูกชายคนรอง เจ้าขุนจักรพัฒน์จบการศึกษาระดับมหาวิทยาลัยที่ Regent's University London ประเทศอังกฤษ พร้อมระบุแคปชั่นสุดดีใจไว้ด้วยว่า I'm so proud 2 BU Mama ขณะที่เจเจตรินก็ได้เข้ามากดไลค์รูปภาพดังกล่าว พร้อมใส่อีโมจิรูปหัวใจและคอมเมนต์ไว้ว่า so proud of him ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามายินดีอย่างมากมาย